เอ่อด้อมรักยิ้มของ MP เนี่ยก็มีมานานแล้วแหละเพราะผมเล่นซีรีส์มีอะไรมาใช่ไหมครับเออก็ เอ่อทุกคน ด้อมผมอยู่ด้วยด้วยความจริงใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะจะลึกซึ้งกันหน่อยเวลาไลฟ์คุยกันแล้วแบบไป moment ขอบคุณดูแลกันอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะน้ำตาซึมนิดหน่อย แล้วผมชอบเวลาที่ คนที่เข้ามาด้อมใหม่ หรือว่าคนเก่าที่มีปัญหามีความซึมเศร้า นู่นนั่นนี่ที่มาคุยกัน แล้วแล้วแล้วเราเป็นเป็นรอยยิ้มให้เขาได้เป็นแรงบันดาลใจ คือคำพูดของคนที่เป็นซึมเศร้าอ่ะพี่ แล้วเขามาระบายให้เราฟังแล้วเราพูดประโยค บางประโยคออกไป ให้กำลังใจเขาออกไป แล้วเขาพูดกลับมาว่า ตอนนี้เขาดีขึ้น ตอนนี้เขามีกำลังใจมากขึ้น เราเป็นรอยยิ้มให้เขา เขาใช้ชีวิตได้ดีขึ้นแม่งโคตรประทับใจเลยพี่เออคือเป็นเป็นอะไรที่แม่งเป็นเป็นการฮิวใจผมเองด้วยนึกออกปะเป็นกำลังใจผมเองด้วยผมก็ต้องเจอเรื่องราวที่ไม่ดีเหมือนกัน เออ ไม่ใช่ว่าผมให้กำลังใจเขาอย่างเดียว การที่เขาแค่พูดว่าเขาดีขึ้นอ่ะแม่งเป็นกำลังใจให้ผมแบบเป็นพลังใจต่อเหมือนกันอะไรแบบนี้ครับ อืม